Mother/Android เนี่ยก็เป็นหนังจากทาง Hulu นะครับ แล้วรู้สึกว่า Netflix เนี่ยก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาฉายให้คนทั่วโลกได้ดูนะ แล้วตัวหนังเนี่ยก็ได้โคลอี้เกสมอเรสนะครับ ดาราขวัญใจวัยรุ่น ดาราชื่อดังแหละมาเป็นแม่เหล็กให้ทำให้เราเนี่ยอยากจะดูหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งตัวเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวหลังจากที่หุ่นแอนดรอยครับเข้ายึดครองโลกครับ แล้วก็ตามฆ่าเหล่ามนุษยชาตินะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยก็ต้องกระจัดกระจายไปตั้งค่ายหนีตายไปอยู่ตามที่ต่างๆนะ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยจะพูดถึงจอร์เจียครับ สาวท้อง 9 เดือนนะครับ กับแฟนหนุ่มของเขาที่ชื่อว่าแซม ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับชาวโลกทั่วไปนะครับ ก็พยายามเอาชีวิตรอดเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคฝนตกก็เดินทางอากาศร้อนก็เดินทาง เพื่อที่จะไปหาที่แบบคลอดลูกที่ดีที่มีชีวิตที่ดีเขารู้สึกว่าเขาวางแผนไปโคเรียไปเกาหลีนะครับ แล้วก็เดินผ่านฝ่า ป่าไปนู่นทางนี้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดพล็อตเรื่องก็ประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยจะลงเอยอย่างไรเนี่ยจะรอดจากการไล่ล่าของหุ่นแอนดรอยได้หรือไม่เนี่ยก็ไปรับชมได้ในหนังเต็มๆทาง Netflix นะครับ ผมขอพูดเรื่องย่อคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะไม่สปอยเนื้อเรื่องนะสำหรับหนังเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดมีพากย์ไทยนะ ถ้าใครอยากดูก็ลองดูนะครับ หลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบต้องบอกว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างผิดหวังเลยในปีนี้นะครับ คือเราก็คาดหวังนะครับว่าเฮ้ยคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปีนะ หลังจากที่เราหายไปนาน แต่พอดูจบเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดูจากหน้าหนังก็ต้องยอมรับนะ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแอคชั่นอะไรมากนะ สิ่งที่คาดหวังก็คือแบบอยากให้ได้แบบ feel ที่แบบหนังอารมณ์หนังที่มันอึดอัดอึดอัดหน่อยอะไรแบบนี้กับเงื่อนไขที่นางเอกท้อง9เดือนเดินทางลำบาก มันก็มีอะไรพวกนั้นให้เราได้ดูอยู่ มันก็อึดอัดอยู่นะครับ แต่การเดินเรื่องของหนังเนี่ยโอ้โหค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ แถมบทในเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลวงแล้วก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเยอะมากนะครับ และทั้งที่แบบว่าผมสนใจนะเว้ยแบบโอ้ยได้วิ่งหนีพวกหุ่นยนต์ที่มาตามล่า feel เหมือนหนังซอมบี้แต่ว่ามันก็เอาเข้าจริงมันก็มันไม่ค่อยได้อะไรอ่ะจากประเด็นของหนังนะครับ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยมันก็เป็นหนังที่แบบเดินเรื่องเรื่อยๆเนิบๆแถมตัวการตัดสินใจของตัวละครตรรกะของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่แบบรู้สึกขัดใจมากๆเลย แต่ผมก็พยายามทำความเข้าใจนะว่าเฮ้ยใจเขาใจเราแล้วนะ มันก็ไม่เหมือนกันตัวผมก็คิดแบบนี้ไอ้ตัวละครมันก็คิดอีกแบบนึงมันก็เรื่องของมันจริงแม่แต่มันก็สุดท้ายแล้วมันก็แบบ มันก็ดูน้ำเน่าอ่ะมันก็ขัดใจแปลกๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะขัดด้วยความที่เงื่อนไขนางเอกเป็นคนท้องใช่ไหมเขาก็อยากให้ตัวหนังเนี่ยมันอึดอัด อยากให้ตัวหนังนี่มันแบบระทึกเหมือนตอนที่เราดูไอ้พวก Quiet Place อะไรแบบนั้นมันมีเงื่อนไขให้อึดอัด แต่นี่มันก็ดู มันไม่ make sense ตรงที่ว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้เนี่ยนางเอกเนี่ยมันไปอยู่จุดนั้น มันก็ดูแปลกๆอ่ะเออพูดตรงๆนะ รู้สึกอึดอัดรู้สึกนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเงื่อนไขนี้มันอึดอัดจริงๆแต่มันจะได้แง่อารมณ์ตรงนี้ที่เป็นข้อดีของหนังนะครับ แง่ความอึดอัดเนี่ยทำมาได้ดีนะเว้ยแต่ว่าถ้าไปพูดรวมกับความ make sense เนี่ยมันผมว่ามันหลายๆฉากมันยัดเยียดจนเกินไปนะครับ มันดูจงใจแล้วก็ยัดเยียดมากอย่างเช่น ฉากฉากหนึ่งผมจะไม่สปอยล์เป็นฉากไหนนะครับ คือมันจะมีพวก แอนดรอย เนี่ยบุกเข้ามาโจมตีใช่ไหม แล้วก็มันจะมีทหารคุ้มกัน เพราะนางเอกเนี่ยอยู่ในค่ายแล้วตอนนั้นอะทหารมันก็งงเงงตายง่ายๆดื้อๆโง่ๆเลยนะครับ ทำไมต้องเป็นนางเอกที่ต้องไปเคลียร์ปัญหาไปเคลียร์ quest ที่ตัวหนังตั้งไว้ทั้งที่แบบว่า เออ มันดูแบบตัวละครตัวนี้มันตัวละครอื่นมันไม่มีดูไม่มีความรู้เลยเหรอหรือยังไงนะครับ มันดูยัดเยียดให้คน ที่แบบต้องนั่งรถเข็นน่ะเออเดินยังเดินลำบากอะไป จัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะแบบมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน และด้วยความที่ได้ข่าวว่าตัวหนังเรื่องนี้เป็นหนังทุนต่ำนะครับ ฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็เลยน้อยไปด้วย ตรงนี้ก็พยายามทำความเข้าใจได้นะครับ ก็มีฉากใหญ่อยู่ฉากหนึ่งคือฉากขับมอเตอร์ไซค์หนีก็เหมือนหนีซอมบี้แหละ อย่างที่บอกนะครับ มันไล่ฆ่าเหมือนซอมบี้ไล่ฆ่าโง่ๆมันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่เท่ๆเลยนะ มันก็เป็นหนังซอมบี้ที่เป็นหน้าเหล็กอะเอออะไรแค่นั้นเอง แล้วก็มีแค่ฉากเดียวนะครับ ฉากที่ดูเป็นฉากแอคชั่นนะ เพราะส่วนใหญ่ฉากอื่นๆเนี่ย เขาจะหลบเขาจะใช้วิธีหลบนะครับหลบประมาณว่าตัดฉากไปเลย พอเริ่มจะมีการต่อสู้หรือมีการปะทะเนี่ยเขาจะตัดทิ้ง หรือไม่ก็ได้ยินแต่เสียงนะครับ ใครที่อยากจะมาดูหนังแบบ ล้างโลกบุกทะลวงเนี่ยผิดหวังแน่นอนครับ อย่างที่บอกครับเป็นหนังที่เรียบแล้วเนิบมากๆนะครับ ไม่ค่อยสนุกอย่างที่ใจหวังนะ ต้องพูดกันตรงๆนะครับสำหรับคะแนนนะครับ ผมขอให้สักประมาณ 4.5 เต็ม 10 แล้วกัน ก็ค่าเวลาแล้วนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีหนังเรื่องอื่นที่อยากจะดูมากกว่าเนี่ยก็ ดูเรื่องอื่นก็ได้นะครับ เรื่องนี้อย่างไรก็ลองไปพิสูจน์กันเองนะ ผมขอมาพูดความรู้สึกหลังดูจบแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับหนังเรื่อง Mother Android นะครับ